ข้อ 40 ความสัมพันธ์ระหว่างต้นไม้ใหญ่กับกาฝาก จัดอยู่ในประเภทเดียวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตคู่ใด ข้อ 1 กล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่ ข้อ 2 ผีเสื้อกับดอกไม้ ข้อ 3 งูกับกบ ข้อ 4 เห็บกับสุนัข ความสัมพันธ์ในระบบนิเวศเนี่ย จริงๆเราสามารถแบ่งได้เป็นหลายแบบมากเลยจริงป่ะ แต่ข้อนี้เขาถามว่าอะไรที่มีความสัมพันธ์เหมือนกับกาฝากและต้นไม้ใหญ่ การที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้น้องก็ต้องรู้ก่อนว่า ความสัมพันธ์ระหว่างกาฝากกับต้นไม้ใหญ่เป็นยังไง ใครเคยเห็นบ้างว่าเวลาต้นไม้สมมติอยู่อย่างนี้ถูกไหมพี่วาดไม่สวยนะ มันจะมีอะไรไม่รู้มาเกาะแล้วก็มีรากยาวๆยาวๆยาวๆเกาะติดอยู่ที่ต้นไม้เคยเห็นใช่ไหม มันจะมีพืชชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่ากาฝาก กาฝากเนี่ยไม่ดีต่อต้นไม้เลยนะ เพราะว่าอะไร แทนที่มันจะไปเกาะเป็นที่อยู่อาศัยเฉยๆไม่ใช่ มันจะสามารถแทงรากของตัวเองเนี่ยเข้าไปในท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารของต้นไม้ใหญ่ได้ แล้วก็จะเอารากของมันไปชอนไชแย่งอาหารของต้นไม้ใหญ่มาที่ตัวเองมาที่ตัวเองมาที่ตัวเองจนตัวเองเติบโตขึ้นด้วยการทำร้ายต้นไม้ใหญ่ถูกปะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยกาฝากได้ประโยชน์ก็คือบวก ส่วนต้นไม้เนี่ยเสียประโยชน์ก็คือลบถูกปะเป็นความสัมพันธ์แบบบวกลบ เพราะฉะนั้นน้องถึงเคยได้ยินสำนวนที่เรียกว่าเวลาทำตัวเป็นกาฝากก็คือไม่ช่วยอะไรไปคือแค่ไปเกาะคนอื่นเขาอ่ะเหมือนได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวอันนี้คือเหมือนเขาก็เลยเรียกว่ากาฝาก ที่มาดูความสัมพันธ์อันอื่นๆบ้างดูซิว่ามีอะไรที่ความสัมพันธ์เหมือนกับบวกกับลบเหมือนของต้นไม้ใหญ่กับกาฝากบ้าง ดูเลยกล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่กล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่มีความสัมพันธ์ยังไงกันเอ่ย กล้วยไม้เนี่ยถึงแม้จะเกาะอยู่กับต้นไม้ใหญ่เหมือนกับกาฝากแต่ว่าไม่ได้ทำงานเหมือนกาฝากนะคือกล้วยไม้เนี่ยถ้าน้องเห็นกล้วยไม้น้องอย่าไปว่าเขานะว่ามันทำหน้าที่ไปแย่งอาหารของต้นไม้ใหญ่ไม่ได้แย่งนะกล้วยไม้เนี่ยจะทำหน้าที่แค่ขอเกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่เฉยๆโดยที่ไม่มีการแย่งอาหารและน้ำจากต้นไม้ใหญ่เพราะฉะนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่กล้วยไม้เนี่ยได้ประโยชน์แต่ต้นไม้ใหญ่ไม่เสียประโยชน์จะมีความสัมพันธ์แบบบวกศูนย์ ทีนี้มาดูอันที่สองผีเสื้อกับดอกไม้ น้องเคยเห็นใช่ไหมเวลาผีเสื้ออยู่ใกล้ๆดอกไม้สวยงามมากเลยจริงเปล่าถามว่าทำไมดอกไม้ต้องสวยๆเพื่อล่อให้ผีเสื้อมาเกาะเพราะว่าผีเสื้อเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการผสมพันธุ์ของดอกไม้ กลีบดอกมันจะล่อพวกแมลงมาถูกไหมแล้วแมลงพอมันเข้ามาปุ๊บมันก็อาจจะมาดูดน้ำหวานละค่ะมันก็จะติดละอองเกสรไป ช่วยในการผสมพันธุ์เพราะฉะนั้นตัวผีเสื้อเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากการที่ได้น้ำหวานจากดอกไม้และดอกไม้เนี่ยก็ได้ประโยชน์จากการที่ผีเสื้อช่วยในการผสมพันธุ์ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายคือบวกกับบวก ส่วนอันที่3ความสัมพันธ์ของงูกับกบ งูกับกบพี่ถามว่างูทำอะไรกับกบ งูกินกบถูกไหมเป็นความสัมพันธ์แบบถูกล่าถูกปะงูได้ประโยชน์กบนี่คือเสียประโยชน์มากๆมากๆเลยจริงปะก็คือเป็นความสัมพันธ์แบบบวกลบเฮ้ยคล้ายกันเลยดูซิว่าตอบได้หรือเปล่าทีนี้ยังไม่ให้ตอบเพราะว่าอะไร อยากให้ดูข้อ4ก่อน ความสัมพันธ์ของเห็บกับสุนัขเห็บทำหน้าที่อะไรบนสุนัขเนี่ยเห็บเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้สุนัขถูกปะเพราะเห็บอะจะทำหน้าที่ในการกินเลือดสุนัข เห็บก็จะได้ประโยชน์คือตัวโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนสุนัขก็เสียประโยชน์คือ ได้รับความรำคาญถูกไหมเพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตว่าสุนัขเนี่ยเสียประโยชน์ส่วนเห็บได้ประโยชน์ก็คือบวกกับลบแต่ถามว่าบวกลบในข้อ3กับบวกลบในข้อ4เนี่ยอะไรที่มีความสัมพันธ์เหมือนกับข้อ1บวกลบในนี้มันคือบวกที่ได้ประโยชน์กับอีกอันนึงลบคือเสียชีวิตเลยถูกไหมเป็นการความสัมพันธ์แบบการล่าเหยื่อ แต่อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เสียประโยชน์ถูกไหมก็หนึ่งได้ประโยชน์อันนึงเสียประโยชน์อันนึงได้ประโยชน์อันนึงเสียประโยชน์โดยที่ไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายโดยทันทีถูกปะ เพราะฉะนั้นระหว่างข้อ3กับข้อ4ข้อที่มีความสัมพันธ์เช่นเดียวกับข้อต้นไม้ใหญ่กับกาฝากก็คือเป็นเห็บกับสุนัขมากกว่าที่จะเป็นงูกับกบนะคะ ส่วนข้อ1กับข้อ2ไม่ใช่เนาะเพราะ1เป็นบวก0ส่วน2เป็นบวกบวกได้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองเช่นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ4เห็บกับสุนัขนั่นเอง